ป้ายแดง1,440,000 บาทมาหาผมลดไปกว่าครึ่งหนึ่งได้เครื่อง 2.0G เบนซินล้วนจะสวยแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะผมวันนี้ผมก็มีรถเก๋งขนาดใหญ่นะผมเป็น TOYOTA Camry 2.0G ปี 2018 ตัวออโต้นะผมเป็นเกียร์ 6 สปีดนะตัวนี้ ก็คันนี้นะผมก็ได้รถปีใหม่ไม่น้อยนะออปชั่นจัดเต็มนะผมแล้วก็ที่สำคัญได้รถเดิมโรงงานนะกุญแจมีมาให้ 2 ดอกเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะผมราคาก็ไม่แรงมากนะราคาไม่แรงมากนะป้ายแดงมีหลักล้านมาหาผมลดไปเลยครึ่งหนึ่งนะผมแล้วที่สำคัญค่างวดอยู่เพียง 11,800 เท่านั้นนะครับผมใครที่สนใจนะให้เร็วเลยนะครับออกรถไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับคันนี้ฟรีดาวน์ไปเลยฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบนะครับ สำหรับคันนี้ก็จะเป็นสีน้ำตาลเงาๆแบบนี้เลยนะผมป้ายทะเบียนกรุงเทพผมย้ายมาให้เป็นอุบลนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์มี daylight มาให้แล้วเรียบร้อยมีเซ็นเซอร์มาให้2ตัวด้านหน้านะครับผมเขาก็ตกแต่งมาได้สวยงามมากนะดูตรงนี้ ตัวนี้เป็นสีน้ำตาลตัวนี้ก็ออกเป็นสีเทาๆหน่อยนะครับผมนี่แบบนี้ น้ำตาลเขาก็จะมีเป็นพวกเม็ดมุกอะไรประมาณนี้นะผมเวลาโดนแดดมันก็จะเงา นะครับผมเป็นสีประมาณนี้ นะครับผมแล้วก็ตกแต่งมา ด้านข้างก็ค่อนข้างสวยนะครับผมล้อแม็กอัลลอยเดิมโรงงานนะผมขนาด205 65 R16 นะครับผมล้อแม็กเขานะ ด้านข้างก็จะแซมมาด้วยไฟเลี้ยวตรงนี้นะครับผมนี่ สวยๆแบบนี้เลยแล้วก็ตกแต่งมาด้วยชุดโครเมียมรอบคันนะครับผมตรงนี้ นี่รถสวยงามมากเครื่องเงียบนิ่งนะครับผมเดินทางไกลสะดวกสบายอัตราการกินน้ำมันก็ไม่แรงนะผมพอเป็นเครื่องตัวใหม่แล้วนะครับ มาต่อด้านท้ายกันนะครับผม นี่ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์มาให้อีก4จุดนะครับ แบบนี้เลย นะแล้วก็ ตัวนี้ก็มีกล้องหลังมาให้ด้วยนะผมเดิมโรงงานจากศูนย์นะตัว Camry ตัวนี้ 2.0G นะดูยังไงก็เป็นรถระดับผู้บริหารนะครับผมแต่ว่าราคาไม่แรงนะราคาโคตรถูกนะครับผมเดี๋ยวถ้าใครอยากทราบราคานะเดี๋ยวไปชมท้ายคลิปนะบอกแค่ว่าค่างวดผ่อนตลอดอายุสัญญา 11,800 เท่านั้นเองนะผม เดี๋ยวเรามาต่อ ด้านข้างเลยนะผมอยากให้ดูด้านข้างนะว่ารถพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมาไหมผมจะพาลูกค้าดูเลยนะผม นี่โอ้โหแน่นมากนะ สำหรับตัวนี้นี่นะครับผมต้องไม่มีรอยตัดต่อพลิกคว่ำหรือว่ารอยเชื่อมมานะครับผมนี่คือรถเดิมต้องเป็นแบบนี้นะครับผมนี่ แล้วก็ที่สำคัญนะผมดูพวกข้างประตูนะครับ ว่ามีรอยขันมีอะไรไหมนะครับผม สวยสวยจริงนะผมคันนี้แล้วก็เบาะคู่หน้าได้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับผม เบาะไฟฟ้าคู่หน้าไปเลยแอร์แบ็ก ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมีประมาณ8ลูกนะครับผมแอร์แบ็กตัวนี้ ก็คือถ้าเราจะซื้อรถมือสองนะครับผมเราต้องดูตรงนี้ให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะครับผมถ้าใครอยากเข้ามาลองขับ มาลองนั่งนะผมเข้ามาได้เลยนะครับอย่าดูด้านหลังนะตัวนี้ก็มีม่านมาให้ด้วยนะครับผมนี่ ม่านเราก็ดึงขึ้นแบบนี้นะครับผม ปึ๊บนี่มันก็จะมีตัวล็อก นี่แบบนี้นะผมกันแดดได้นะผมมีแอร์หลังให้ด้วย นะสวยงามเดี๋ยวผมเข้าไปนั่งเบาะหลังให้ดูนะครับเบาะหนัง นี่ เบาะหลังนะครับผมก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ค่อนข้างกว้างนะครับผมนี่ แบบนี้เลย แอร์ก็แอร์เย็นเพลงเพราะ ออปชั่นภายในหรูหรามากมีที่วางแก้วให้ด้วยนะครับผมช่องระหว่างหัวก็ห่างพอสมควรนะ ตัวนี้ก็จะมีเปิดไฟไฟเขาโคตรเก๋นะครับผมนี่ เล็กนิดเดียวแต่ว่าสว่างนะครับผมนี่ตรงนี้ นะครับแล้วก็บ้านม่านหลังน่าจะเป็นไฟฟ้านะเดี๋ยวผมพาไปเล่นข้างหน้าต่อไปดูข้างหน้าต่อนะ รถระดับผู้บริหารแต่ว่าราคาย่อมเยามากนะครับผมก็จะเป็นเบาะหนังทั้งคันเลยแอร์แบ็ก 1 2 3 4 5 6 6 ตัวนะครับผมแอร์แบ็ก6ตัวประมาณ6ตัวนะครับก็ออปชั่นจัดเต็ม เบาะไฟฟ้าปรับได้นะครับผมใช้งานปกติ แล้วก็ผมชอบตรงนึงนะตรงคอนโซลกลางนะจะมีไฟตรงนั้นแซมมานิดนึงนะครับผมนะ ตรงลายไม้นะครับผมนะแซมมานิดนึง นะก็ค่อนข้างกว้างขวางเอาเรื่องนะครับผมแล้วก็ สวยอย่าไปดูด้านหน้ากันต่อนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นปุ่ม push start ระบบไฟฟ้าทั้งคันแล้วนะผมเครื่อง 2.0G นะครับเกียร์ออโต้นะเบรกไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยพวงมาลัย multi นะครับสวยสวยงามเอาเรื่องนะเวลาถอยหลังก็มีกล้องหลังให้เลยนะผมชัดเจนแจ่มแจ้งมีเซ็นเซอร์กล้องมีตารางให้นะผมเวลาถอยเข้านะครับผมแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะ นี่กดตรงนี้ออโต้เลยนะผมจะปรับอุณหภูมิในตัวรถให้คงที่นะผม เครื่องเสียงสามารถเล่นCD ได้นะครับผม CD USB นะครับผม กล้องหน้านะครับผมกล้องหน้าก็มีในตัวนะครับผมนี่ ใช่ไหมใช่กล้องหน้านะกล้องหน้าแหละ นะครับผม ก็ นานๆทีมีเข้ามานะผมสำหรับ Camry 2.0G ออโต้ปี 2018 นะตัวนี้เป็นเบนซินล้วนไม่เคยติดแก๊สมานะผมดูหน้าเล่มได้เลยรถไม่เคยอุบัติเหตุพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมมานะครับผมรถมาโคตรสวยนะสำหรับคันนี้ตอนนี้จะมี2สีมีสีน้ำตาลกับสีบอลนะครับผมลูกค้าอยากได้สีไหนนะคอมเมนต์เข้ามาได้ในใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าไปดู ห้อง เครื่องกันนะครับ ก็คือต้องบอกไว้ก่อนนะว่า ของผม สตาร์ทรถตั้งแต่เริ่มอัดคลิปเลยนะคือเครื่องเงียบมากนะครับผมแล้วก็กุญแจนะผมมีมาให้2ดอก แบบนี้แล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ นี่ สำหรับฝากระโปรงก็จะเป็นโช้คนะผมไม่ต้องใช้มือดันขึ้นนะผมก็เด้งขึ้นเองเลยอัตโนมัตินะผมนี่เครื่องยนต์ก็กิ๊บๆเลยนะผมสวยใสไร้ริ้วรอยนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ออโต้เบนซิน รองรับ E85 ได้นะครับผมสำหรับคันนี้ ก็ก่อนเปลี่ยนก่อนส่งมอบผมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้ใหม่หมดน้ำมันเครื่องสายพานนะครับผมน้ำมันพวกแอร์พวกอะไรเปลี่ยนให้ใหม่หมดช่วงล่างเช็ค ตัวไหนพังหากชำรุดเปลี่ยนให้นะครับผมใครที่สนใจนะผมแนะนำเลย Camry 2.0 G Auto ปี 2018 นะผมราคา 699,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมราคานี้นะค่างวดผ่อนตลอดอายุสัญญานะผมไม่มีโปรบอลลูนนะ ผ่อนตลอดอายุสัญญาย้ำนะผมว่าผ่อนเพียง 11,800 บาทเท่านั้นเองนะผมใครที่สนใจคันนี้ รีบโทรมาเลยที่เบอร์ 081-238-6699 ครับของแถมที่ผมจะมีให้นะ 1. ประกันภัยบนท้องถนนแถมให้เลย1ปี 2. วารันตีเครื่องเกียร์ 3 ปีค่าจัดค่าโอน 4. บริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนน 5. เช็คเครดิตให้ฟรีถึงที่ส่งรถให้ถึงบ้านนะผมใครที่สนใจโทรมาเลยครับก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับใครที่ชื่นชอบ Camry รถเก๋งขนาดใหญ่นะผมคันนี้ผมแนะนำเลยบอกได้คำเดียวว่านิ่มเงียบนะผมโอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ